สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Bunny นะคะ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 11 แล้วเนาะเมื่อ EP ที่แล้วทำเป็นคลิปสั้นไว้นะคะ ประมาณ 3 นาทีก็คือทุกคนสามารถไปดูได้นะ EP ที่แล้วมันจะเป็นเกี่ยวกับงานแต่งนะคะ เป็นทำ Wedding Vibe ไว้ให้นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ หน้าช่องเลย ทุกคนก็ไปดูกันได้นะ แล้วก็ EP นี้คืออยากจบ challenge นี้ใน EP นี้เลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 80,000 แล้วเราต้องทำให้ได้ 1 ล้านทุกคน จริงๆเราอยากให้คุณยายไปภาค Life and Death นะคะ ชื่อเมืองอะไรจำไม่ได้อะให้ไปคุยกับน้องที่เป็นผี เขาจะให้ตาอะไรเรามาสักอย่างแล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองให้คุณยายไปคุยเลย เราไปภาค Life and Death กันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนมาถึงแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นบ่อน้ำตรงนี้เลยแล้วน้องก็อยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าเราน่าจะต้องมาคุยกับน้อง ให้ค่าความสนิทของเรามันเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะขอตาแล้วก็มาขอพรกับบ่อน้ำนี้ได้ แล้วคือคุณยายกลัวมากทุกคน ว่าแต่น้องไปไหนแล้ว เราจะมาคุยกับน้อง น้องอย่าเพิ่งไป สวัสดีจ้า
Chippewa.
คือว่าฉันอยากรู้เกี่ยวกับบ่อน้ำน่ะ
Rinshu? Tom Kubu.
อุ๊ย <laughs> น้องไม่ชอบเราทุกคน ทำยังไงดีอ่ะ อุ๊ย แล้วคุณยายกลัวมาก
<laughs>
คุณยายกลัวมากอ่ะ เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหม
Oh.
น้องชื่ออะไร อีดิท
Yishla. <laughs> Quexel Rin Shoop.
น้องไม่ชอบอีกแล้ว เราทำอะไรได้บ้างทุกคน เหมือนเขาบอกว่าน้องอีดิทนะคะ ผีตัวสีแดงๆว่าจมน้ำ
Rebo.
น้องอย่ากรีดได้ไหม พยายามทำให้ร่าเริงไป พยายามทำให้น้องร่าเริงนะคะ แล้วก็พยายามคุยกับอีดิท โอ้ย คุณยายกลัวเกิน ไปค่ะ คุณยายสู้ๆค่ะ
Bonin Grib.
โอเค เราก็พยายามคุยกับน้องไปนะคะ
Ishi. Funi.
1 hour later.
แล้วคุณยายกลัวมากอะทุกคน คือแบบพยายามคุยกับน้องนานมากจนกว่าจะได้อันนี้มานะคะ
Oh, Wabish.
อีดิทยายขอมาร์กหน่อยได้ไหม น้องจะให้ไหม
Wadisa.
โอเค น้องให้แล้วนะคะ แล้วคุณยายกลัวมาก คุณยายกลัวมาก นี่แล้วเราก็สามารถเอามาร์กจากน้องอีดิทนะคะ มาตรงนี้ได้ ขอเรื่องเงินได้ไหม นี่ ให้มา10,000ทุกคน ให้มา10,000นะคะ ขออีกได้ไหมอะ อีดิทอยู่ไหนอะ อีดิทขอมาร์กอีกหน่อยได้ไหม คุณยายจะไปไหนอะ คุณยายจะไปใช้ห้องน้ำหรือเปล่า อ๋อ แล้วตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้วทุกคน คุณยายจะไปเข้าห้องน้ำแน่ๆเลย ใช่หรือไม่ อุ๊ย เมืองนี้สวยมากเลยนะ ตอนกลางคืน แสงสวยมาก อ๋อ คุณยายมาเข้าห้องน้ำจริงด้วยค่ะทุกคน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเคค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณยายไปอาบน้ำก่อนเนาะ ส่วนรู้สึกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันเกิดของนี่ไง น่าจะเป็นวันเกิดของน้องทั้งสองคนนะคะ ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อมาทำเค้กให้ดีกว่า ให้คุณยายมาทำอาหารให้น้องหมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณพ่อเราอบเค้กก่อน อุ๊ย น้องมาเล่น
Lap.
น้องมาเล่นกับน้องหมา
Baladoy. Ginu. Queba.
อุ๊ย แล้วคุณยายหิวแล้วก็ง่วงนอนด้วย โอเค เดี๋ยวเราให้คุณยายหาอะไรกินแล้วก็ไปนอนนะคะ พูดคุยกับบราวนี่ คุณพ่อทำเค้กเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะปักเทียนวันเกิดไว้ก่อนเลย คุณพ่อไปนอนแล้ว ทุกคนกำลังจะไปนอนแต่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณแม่มาอุ้มน้อง อุ้มน้องแล้วก็มาเป่าเค้กนะคะ แล้วก็ขอให้ช่วยเป่าเค้กก็คือคุณแม่
Yes, Anarb. Oh, obey.
น้องจะได้โตสักที อ๋อ โอเค แล้วก็อันนี้เราจะสุ่มเทรดให้น้องนะคะ เป็นมังสวิรัติลำบากมาก ให้น้องเลือกเป็นความคิดสร้างสรรค์อะไรกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้คุณแม่ปักเทียนอีกรอบหนึ่งนะคะ
Turinga Zupu.
มาค่ะ แล้วก็ให้คุณพ่อช่วยเป่าเทียน
Mamoonpla.
ถ้างั้นเราให้คุณแม่อุ้มน้องมาหน่อยค่ะ ช่วยเป่าเทียน โอเค
Huh.
ทุกคนไปนอนได้ค่ะ ไปค่ะคุณยาย
Oh, Palingo.
คุณยายจะสลบอยู่แล้ว
A break? Lurbus. <laughs> Wadida.
มีคนมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ส่วนอันนี้เราจะเลือกเป็น โอเค ให้น้องเลือกอันนี้ แต่ทั้งสองคนหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ
Huh? Nakedna.
น้องหน้าตาเหมือนกันเลยทั้งสองคนอะ เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งน้องกันให้น้องไปงีบก่อน น้องนอนไม่ได้นะคะ ต้องซื้อเตียงให้น้องใหม่ โอเคค่ะทุกคนก็ไปแต่งน้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ต้องซื้อเตียงใหม่ให้น้องเนาะ ก็เลยไปแต่งตัวให้น้องมาเรียบร้อยเลย น้องน่ารักมาก แล้วก็ชุดนี้จากภาคอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนน่ารักมาก
Gara Franji.
ให้น้องมาเล่นกับน้องหมานะคะ
Gazoo.
ทำไมถึงคาบไม่ได้อ่ะ
Shaylee Droba. Mm-hmm.
Yazip. <laughs> Bimbus.
นี่น้องมาเล่นของเล่นกับน้องนะคะ
Sewell, Sewell.
Whoa, Poma.
มาเล่นโยนลูกบอลกับ น้องหมา
Fwis Fwis. Carnamu.
หมาเราไม่คาบอ่ะ ให้น้องฝึกได้ไหม อ๋อ เราต้องเดินมาเก็บเองเหรอ ส่วนคุณแม่ก็ไปทำงานแล้วนะคะ
Shibi Boule Glenn.
นี่น้องก็จะเฟี้ยงแหละ นี่
Ah, <laughs> Simba Glue.
คุณพ่อมายืนคุยกับน้องนะคะ
Wish.
เดี๋ยวให้ดูน้องใกล้ๆอ่ะ
Farza, Nawinok. Ugh.
นี่
Frong to Bibbs.
Tibarua
น้องน่ารักมาก
Shawa.
แค่แบบว่าไปปรับหน้าน้องมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่สกินให้น้องเท่านั้นเลย นอกนั้นก็ไม่ได้แต่งอะไรเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้คางแหลมมาก
Robbie Zebra.
ปรับหน่อย
Adunda.
ขอปรับหน่อยเถอะ
Wallakoi. Gorsha Tabar. Franj Bishoshi.
Shaylee Droba.
ชอบผู้หลงไหลสัตว์เลี้ยง โอเค
Yapik. Yapik Hiboim. Apollochaba. Filpa. Shursanitva.
น้องหน้าสวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
Yopik. And Frobby Zebra.
ว่าแต่น้องเหมือนใคร เหมือนคุณแม่หรือว่าเหมือนคุณพ่อ
Franj Bishoshi.
น่าจะเหมือนคุณพ่อใช่ไหม
Nopsapone.
เราจะทำงานทำการกันบ้างไหมคะบ้านนี้ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่น้อง
Inosa Bantanabe?
คุณแม่เนี่ยกลับมาจากทำงานนะคะ
Hula.
เราก็ให้น้องมา
Booby
ตั้งร้านพิซซ่าขายเพื่อที่เราจะได้ทำ
Sabonis Arrow.
challenge ให้มันสำเร็จสักที
Nisoda Sabarana?
แล้วก็ตอนนี้เรามีเงิน 190,000แล้วนะคะ
Bomzoid Dimpish.
เพราะว่าเพิ่งไปขายพวกพืช
Uba Wena.
ต่างๆ
Kung Fu Belindi.
ตอนแรกจะให้คุณยายมา ขายนะคะ
Bobi Eats a Bito.
แต่ว่าคุณยายสงสารคุณยาย
Yabo.
คุณยายเลี้ยงเด็กๆอ่ะ <laughs> ใช้แต่คุณยายอ่ะ ก็เลยให้ซอนย่าวันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็เลยให้น้องมาขายแทน
Yabahorn Rob. Monoseg.
อ๋อทุกคนแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำนะคะ
Whoa.
ก็คือไปขายเสื้อผ้า ทำเสื้อผ้าขายของภาค High School Year นะคะ ที่แบบเขาขายแพงๆกัน คือไม่เคยทำเลย แล้วก็อยากรู้ว่าเราถ้าเกิดว่าเราไปทำขายแบบแพงๆ
Integral Yanaka. News.
เราจะขายได้ไหม
Makosa.
เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ตอนนี้ตัวเน่าหมดแล้ว คนเหม็นหมด
Jasapa.
อาบน้ำก่อน
Uh-huh.
No.
อุ๊ยแล้วตีหนึ่งแล้วอะให้น้องนอนดึกมาก ให้น้องนอนดึกมากแล้วพรุ่งนี้น้องไปโรงเรียนทุกคน และเราก็ลืมอะ ว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะคะ อุ๊ยทุกคนตะกร้าผ้ามันมีผ้าที่แบบเปียกอยู่นะคะมีรอยน้ำตรงนี้ด้วย ถ้างั้นให้น้องสงสารน้องอะน้องโอเคไหม น้องหิวด้วย
Whoa. Oh, say Gedna.
แล้วก็ไม่มีความสุขเลย ให้น้องพักกินข้าวก่อนนะคะ
Oh.
โอ้น้องง่วงนอนแล้วอ่ะเดี๋ยวมากินข้าวก่อน
Oh. Oh, Yipsy. <laughs>
แล้วคนเอาหนังสือมาให้เราเต็มเลยอ่ะ
Whoa. Oh, say Gedna.
ลูกค้าบอกแม่ค้าหายไปไหนครับ แม่ค้าขอเวลาพักสักครู่นะคะเฝ้าโต๊ะได้ไหมน้อง อีกสักนิดนึงมันจะหมดแหละ พรุ่งนี้น่าจะต้องลางานนะคะแล้วก็ให้น้องนอนแล้วก็อยู่บ้านอาจจะเอาคนอื่นไปขายแทน อ๋อมันจบพอดีโอเคไม่เป็นไร
Sarpava, Lemptum Yanabi.
ถ้างั้นอันนี้เราเอาแช่ตู้เย็นแล้วกันนะ เฮ้ยน้องตื่นแล้วเหรออย่าเพิ่งตื่นนอนก่อนลูก เราเรียกหมาเราดีกว่า ขอให้เบลนี่มานอนลงตรงนี้นะคะแล้วก็ให้น้องไปนอนต่ออีกนิดนึงพรุ่งนี้น้องต้องไปโรงเรียนนะ
Nepokaze.
ไหนมายัง โอเค เป็นหมาที่ไม่คิดจะหลับจะนอนไม่คิดจะ พักผ่อนหย่อนใจอะไรทั้งสิ้น วิ่งเล่นทั้งวันตื่นก็คือตื่นฉันก็ไม่อยากจะหลับจะนอนหรอกนะ ฟันโยกของไคล่าหลุดแล้วเธอจะรอสักพักให้ฟันขึ้นใหม่ ฟันน้องหลุด เคลลี่ รู้สึกอึดอัดที่ฟันน้องจะหลุดนะคะนี่ รู้สึกอึดอัดที่ฟันโยกตื่นขึ้นมาพร้อมฟันโยกหนึ่งซี่ อุ้ย คือตอนเนี้ยมึนหัวมากไม่รู้จะให้ทำอะไรก่อนดี น้องว่างใช่ไหมลูกเช็ดถูเลย เคลลี่ถ้าไปอาบน้ำจะทันไหมอะจะได้ทันไปโรงเรียนไหม แล้วยายน้องชอบมาทำอันนี้มากเธอ ทำทำไมฉันจะตีเลยนะ รีบวิ่งไปอาบน้ำเลย หิวก็หิวเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักที ข้าวก็ยังไม่ได้กิน นี่มากินอันนี้เลย
<laughs>
อือหือ ฉันจะทำยังไงกับเด็กสองคนนี้ ฉันปวดหัวมากนะ เธอรีบๆไปโรงเรียนกันเลย ลาหยุด1วันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณยายมา นี่ พยายามทำให้ใจเย็นลง สัก3รอบ ไปค่ะ
Rosie?
หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก
Cruz Sinar.
ค่าไฟมาอีกแล้ว 2,400
Up now.
2,400 ของฉัน
Oh,
เมื่อวานฉันขายพิซซ่ามันถึง
mean.
2,400 หรือยังคะ คุณชาวี
Oh.
ฮะ มันเกิดเพื่อน อ๋อ อันนี้เหมือนจะของลูกเรานะคะ เหมือนทุกคนกำลังจะพูดถึงงานวันเกิดที่เคลลี่ไม่ได้รับเชิญ ทำไมอ่ะ เธอคิดว่าเจ้าภาพน่าจะเป็นเพื่อนของตัวเอง จึงไม่น่ามีเหตุผลอะไรที่จะไม่เชิญ เธอไป เคลลี่ควรถามเพื่อนให้ชัดเจนหรือปล่อยผ่าน ถามเลย
Neeb.
นี่
Ugh.
ปรากฏว่างานนั้นไม่ใช่ของเพื่อนเคลลี่ด้วยซ้ำ เป็นแค่รายการในทีวี
Shinug.
เคลลี่รู้สึกว่าเขาอะไรอ่ะ
Ugh.
เขาบนหัวเริ่มงอกขึ้น อ๋อ เขาบนหัวเริ่มงอกขึ้นมานิดนึง แต่ก็ดีใจที่ตัวเองเอ่ยปากถาม โอ้ ไม่เป็นไรหรอกน้อง หมาเราเศร้ามาก คุณชาวีไปดูบราวนี่หน่อย เดินคอตกไปแล้ว ไปดูสิ ให้คุณชาวีเล่นกับน้องนิดนึงนะคะ
Oh, True. <laughs> Bancha.
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวเราให้คุณชาวี เล่นกับน้องไป
Gaba Gaba Pomeray Guas.
แล้วก็วันนี้
Conflebo.
เดี๋ยวให้คุณยายมาขาย
Toma Flobiich Toma.
พืชผักแทน โอเค
Ah.
ก็ได้ อุ๊ย ทุกคนตอนนี้เรามีเงิน 20,000 แหละ 200,000 เดี๋ยวให้คุณยายทำพิซซ่านะคะ แล้วก็เราจะขายพิซซ่าสัก2ถาด มันขายออกเร็วนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีภาคนี้ ก็ลองมาขายพิซซ่าดู มันขายออกเร็วมาก โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดให้คุณยายนะคะ นี่ทุกคน
Oh.
ชุดขายพิซซ่าของคุณยายนะคะ
Oh, oh.
น่ารักมาก อันนี้เป็นชุดของภาคโฮมเชฟนะคะ
Huh? Bajelja?
ใช่ไหมอ่านชื่อภาคเขาถูกหรือ
Oh.
เปล่าก็ไม่รู้
Me bloy flipple.
น่าจะใช่นะคะ คุณยายอย่าเพิ่งไป คุณยายมารอตรงนี้ก่อนค่ะ อุ๊ย ทำไมคุณยายมีอุปกรณ์ปีนหน้าผาด้วยอะ
Me.
โอเค แล้วเราก็จะเปิด แล้วก็เอาพิซซ่าใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็สตาร์ทเลย เติมของบนโต๊ะ
Watching Fremic. Vinkapa Fremic. Boobies.
มาค่ะ คุณลูกค้า
No.
โอ๊ะ
Ugh.
พิซซ่าพร้อมแล้วค่ะ ลูกค้าไหนลูกค้ามาหรือยัง
<sighs>
อุ๊ยทุกคนอันนี้เราขายได้200เลยอะ
Dimash.
เอาแล้วคุณยายไม่ขายพิซซ่าเหรอ แล้วใครจะอยู่เฝ้าโต๊ะอะ คุณยายเดินมาเฉยเลยอะ คุณยายขายพิซซ่าเสร็จแล้วเหรอคะ
Sarpava Lemptum Yanabi. Ugh.
อย่าว่าน้อง อ่ะให้คุณชาวีมาบอกน้องนะคะว่าของอาหารจากมนุษย์เป็นสิ่งที่ไม่ดี นี่
Remic Watanini.
คุณชาวีมาบอกน้องแหละ
Yogs. Warma.
เหลืออีกแค่2ชิ้นเอง เราจะได้ไปภาคอื่นกันนะคะ คุณยายมาหรือยัง วันนี้เราขายพิซซ่าได้ 1,000 กับอีก 960
Nurchel Quosinex.
มันเหลืออยู่แค่2ชิ้นนะทุกคน
Bima Kaboy.
แต่ว่ามันไม่ค่อยออกเลย นี่คนคนนี้ไม่ค่อยซื้อเลย เราจะให้เขาซื้อนะคะ คุณยายพูดให้เขาซื้อให้ได้
Arabe. Yaba Zanks. Bazina.
Yips.
นี่ซื้อแล้ว ไหนบอกเหลืออยู่1ชิ้นไง ทำไมมันยังไม่หมดสักที
Pilpine. Falana Narfly?
นี่หมดแล้วนะคะ
Zamoin.
โอเคหมดแล้วเราจะปิดร้านแหละ
Boobies.
สรุปแล้วก็คือวันนี้เราน่าจะขายพิซซ่าได้ไปประมาณ 2,000 กว่าได้เลย อุ๊ยได้เยอะอยู่นะทุกคน วันละ 2,000 น่ะ อ๋อ เพราะว่าคุณยายเขามีไอ้นี่ด้วยเทรดนะคะ ที่เขามีเทรดหัวการค้า
Ah.
ถ้าเกิดว่าเขามาขายของเขาจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ
Zepanork. Ura Taboy.
ไปค่ะคุณยาย เพราะฉะนั้นคุณยายเนี่ยแหละต้องเป็นคนที่จะไปภาค high school year
Uh-huh.
โอเคมาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราต้องเช็คเทรนดีนะคะ ตรวจสอบเทรนล่าสุด กระแสล่าสุด แล้วก็ตรวจสอบ โอเค เราจะตรวจสอบเทรนล่าสุดนะคะ ตอนนี้เสื้อผ้าชุดไหนกำลังดังอยู่คะ
Oh.
เทรนอะไร อุ๊ย คนนี้ดูแฟชั่นมาก กระแส streetwear ตอนนี้พุ่งสูง เราจะสร้างลุคแฟชั่น เขาดูอยู่อ่ะ
Bedelja?
เราก็เลยสร้างไม่ได้มาข้างนอกก็ได้ สร้างลุคแฟชั่น
Boy, Whipple.
Flesh. Uh-huh. Das Mikos Karenzi. Funchil Bratza. Bomb.
Oh, laundry.
นี่อันนี้เลยลุค e-girl โอเค ทุกคนตอนนี้เรามีเงินอยู่ 230,000 นะคะ เราขาดอีก
Felino.
800,000 เพราะฉะนั้นเราจะตั้งราคาขายชุดนี้ พอเราสร้างชุดแล้วชุดก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ สวมชุด แล้วเราก็จะโปรโมทชุดค่ะ นี่
Huh?
ทุกคนดู
Oh, Garasha Bombosa.
โอ้โห มันไม่เท่ตรงไหน มันไม่เท่ตรงไหนคะ ดูคุณยาย ดูคุณยายซะก่อนค่ะ เราจะเลือกโปรโมทชุด
Oh.
นี่ โปรโมทลุคที่ใส่อยู่
Oh.
โปรโมทไปเลย มาแล้วเราก็จะขายกัน
Bonds.
ก็คือ
Maduka Welike.
ขายชุดเทนดินะคะ
Bekanoi. Daba.
นี่เราจะตั้งราคาไว้อยู่ที่ 650,000 ดูสิว่าจะมีคนซื้อไหม
Wibs. Ah.
Sponor.
อันนี้คือโพสต์ขายแล้วใช่ไหมคะยังไม่มีการ
Oh. Oh.
Bimba Banea.
เสนอขาย
Bafa.
กลับบ้านแล้วรอคนซื้อชุดค่ะ โอเคค่ะ เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เราลืมไปว่ามันมีของที่อยู่ในนี้เยอะนะคะทุกคน
Huh? Oh, Garasha Bonwosa.
เพราะว่าวันนั้นเวลาลูกค้าเขามาเขาก็จะเอาของมาให้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขายเลย โอเค จะมาขายอันนี้ เป็นพวกหนังสือนะคะ เต็มหมดเลย ขายหนังสือก็คือได้มา 10,000 โอเค เราจะขายไปเลยนะคะ 10,000 บาท อุ๊ย แล้วคุณยายกลับมา <laughs> คุณยายกลับมาแล้วนอนเลยอ่ะ เพราะว่าน่าจะง่วงมาก อุ๊ย ทำไมใส่ชุดนี้แล้วหล่อจังเลยคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องนะคะ ไปเดินเล่นกัน ไปเดินเล่น การดูแลสัตว์เลี้ยง แล้วก็ออกไปเดินเล่นระยะสั้นนะคะ อุ๊ย ทุกคนทำไมตะกร้าผ้าเราไม่หายเปียกสักทีอะ
Ulak.
มันมีน้ำหยดอยู่
<laughs> Storm of Flame.
ตรงนี้ตลอดเลยนะคะ บราวนี่งอแงมาก คืออยากจะออกไปเดินเล่น เอ้า คุณชาวี บอกว่าให้พาน้องไปเดินเล่น กินไปแล้วพาไปเดินเล่นด้วยได้ไหม โอเค คุณชาวีกินเสร็จแล้ว เราจะเรียกบราวนี่มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาน้องออกไปข้างนอก ไปค่ะ ไปเดินเล่น การเลี้ยงดู แล้วก็เดินระยะสั้นนะคะ
Oh, Marsha! Quasidromus.
ไปเดินเล่นกัน แล้วชอบเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบอยากจะออกไปเดินเล่นตอนตีสี่ตีห้า คือสั้นมากอะเอาจริงแค่นี้เหรอ ถ้าเดินมาแค่นี้คือสั้นมากเลยนะ อ๋อไม่ใช่นะคะ ตกใจนึกว่าระยะสั้นคือเดินมาแค่นี้บราวนี่บอกฉันยังไม่ได้เดินไปไหนเลย เฮ้ยแต่คุณชาวีหล่อมาก ยิ่งใส่ชุดนี้แล้วยิ่งหล่อ โอเคค่ะ พาบราวนี่เดินเสร็จแล้ว แล้วคุณยายก็ตื่นแล้วนะคะ อุ๊ย ตื่นหลายคนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้คุณชาวีไปนอนก่อน คือสงสารคุณชาวีมาก ส่วนคุณยายก็กำลังเก็บผ้าไปซัก มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่าเราเอาตะกร้าผ้ามาอันเดียวนะคะ
Sarpava Lemtum Yanadi.
อุ๊ยเสื้อผ้าพัง เครื่องซักผ้าพัง อะไรจะขนาดนี้ อุ๊ยมีคนต้องการซื้อชุดทุกคน เดี๋ยวเรารอให้คุณยายดูดฝุ่นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขายชุดกัน จะส่งให้ผู้ซื้อนะคะ 650,000 บาทค่ะ 650,000 บาทนะคะ ชุดนี้ นี่นะคะ วิธีรวยทางลัด นี่ ได้เงินมาแล้วค่ะทุกคน 800,000 เพราะฉะนั้นเหลืออีก 200,000 เดี๋ยวเราต้องไปทำสวนเราก่อนเลย วันนี้เรายังไม่ได้ทำสวนนะคะ ก็คือขายทั้งหมดเราก็จะได้เงินมา 30,000 บาทแล้ว คือต้นเงินน้องไม่ยอมโตสักที
Granatoma. Zimzoy.
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณยายไป คือเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณยายไปกับคุณชาวี แล้วก็สร้างลุคแฟชั่นนะคะ คนละ1ลุค <laughs> เครื่องซักผ้าเราเอาพังอีกแล้วทุกคน พังอีกแล้วอ่ะ แต่คุณยายซ่อมเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่ามีทักษะการช่างเยอะน้อง อ๋อ คุณยายก็เลยซ่อมเร็ว
Oh, Sharba.
น้องหมาลงมาหาคุณยาย
<laughs> Oh, Sharnu Bay.
โอ้ยถามน้องดีกว่าว่าน้องอยากไป
Clumsy. Elvansa.
เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
Shabadoo. Oh, Naya.
ขอให้ไปขับถ่าย
<laughs> What new?
อ๋อ
<laughs>
น้องหมากำลังหิว เดี๋ยวเราให้คุณยายมาทำอาหารให้น้องหมานะคะ โอเค เราจะทำเป็นอันนี้ละกัน นี่ดูฝีมือเชฟท่านนี้ซะก่อน เอาแล้วเด็กๆคือแบบกลับมาจากโรงเรียนแล้วอะ เดี๋ยวเราให้น้องเอาเสื้อผ้าไปซักก่อนเลย อุ๊ย แล้วน้องตัวเน่ามาก เสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องไปอาบน้ำเลย อาบน้ำฟองสบู่ ส่วนคุณยายเพลียมาก เพราะคุณยายแบบตื่นทั้งวันเลย เดี๋ยวเราจะให้คุณยายมาอาบน้ำก่อน อาบน้ำแล้วก็ใช้ห้องน้ำ แล้วก็ให้คุณยายไปนอนได้นะคะ น้องคือตื่นเช้ากว่าทุกคนทุกวันเลยอะ โอเค เดี๋ยวให้น้องมาเข้าห้องน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็แปรงฟัน เดี๋ยวให้น้องไปหาอะไรกินอะ เพราะว่าคุณพ่อทำไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อวาน
Turinga Zerpo. <laughs> Yeah.
วันนี้น้องหมาไม่ตื่นนะคะ น้องตื่นมาคนเดียว น่ารักอ่ะ
Two.
โอเค ไคล่าตื่นแล้ว ตื่นมาเล่นเกมเลย ไม่ได้นะ ต้องมาแปรงฟันก่อน เหมือนกัน และก็ล้างมือด้วย เพราะว่าเรามีสุขอนามัยที่ลดกว่าของเคลลี่นะคะ แฝด2คน แล้วก็เผื่อมีใครสงสัยว่าขาน้องเป็นอะไร อันนี้น้องมีตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ก็เลยพอโตมาก็เลยให้น้องมีเหมือนกัน จะเริ่มในอีก1ชั่วโมงจะทันไหมลูก คือแทบไม่ได้กินข้าว แทบไม่ได้ อ้าว แทบไม่ได้อาบน้ำไปโรงเรียนเลย ทันอยู่ แต่น้องปวดฟันมาก เดี๋ยวให้พี่พูดให้กำลังใจ
Ugh. Oh.
Shisha Janil Bernafomoy.
Uncle.
Nosa.
Yagi.
แล้วฟันหักเหมือนกันเลยอะ
Melpa.
Yeah.
Savara.
Clara.
Wiggle.
Oh, Shuna.
Pogia Boa.
น้องนั่งฟังเพลงอยู่นะคะ ฟันหรอ คือต้องกอดหมาก่อน กอดน้องหมาก่อนไปโรงเรียน1ที เหตุผลที่ไปโรงเรียนสาย เอาไม่ได้กอดแล้วน้องไปแล้ว อันนี้เราก็จะมาขายของแบบต้นไม้ก่อน ก็น่าจะได้30,000กว่า
Oh, Yum. Biba Flobal? Oh.
ได้รับเงิน1ล้านซิมโมเลียนในครัวเรือนเดียว อุ๊ยทุกคน แสดงว่าแผนการเราก็สำเร็จแล้วสิ เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะย้ายเซฟมานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปหาเงินเพิ่มอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราให้คุณยายไปทำอีก1ชุดนะคะ ถ้าเราขาย 500,000 จะมีคนซื้อไหม นี่มาถึงแล้วนะคะ
Oh, Vine.
สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือต้องเช็คกระแสก่อน ว่าตอนนี้มีอะไรที่แบบน่าสนใจ streetwear ตอนนี้พุ่งสูง โอเคก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาสร้างลุคแฟชั่นเลย นี่ไปค่ะชุดนี้เลย มาแล้วสิ่งที่เราทำต่อมาก็คือต้องสวมชุดนะคะ สวมชุดที่เราสร้างมาเมื่อกี้นี้ นี่เป็นไงล่ะ แฟชั่นมาก
Palachaba.
ไปค่ะ เราจะโปรโมทชุดใหม่
Tibu Anwa.
โปรโมทไป ให้คนเขารู้ว่าชุดนี้มันแบบน่าสนใจขนาดไหน ขายชุดเทนดี มาแล้วเราก็จะตั้งราคาไปเลย 500,000 เป๊ะๆ ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า EP นี้ ซีรีส์นี้เราคิดว่าน่าจะจบไว้ใน EP นี้แล้วนะคะ
Oh.
เพราะว่าจริงๆเราทำเงินได้ไป1ล้านแล้วเนาะที่แจ้งเตือนไป แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราทำถึง1ล้านอะมันจะมี pop-up อะไรแจ้งเตือนขึ้นมาไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำ challenge แล้วเราเลือกตั้งแต่ตรงที่หน้าเปิดเข้าเกมแล้วมันเป็นเซิร์ฟแรกตรงนั้นนะคะ มันก็จะมีแจ้งเตือนให้ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เซิร์ฟตั้งแต่แรกที่เราเล่นมานะคะ ก็คือเราไปแบบว่าย้อนเซิร์ฟมาอะไรบ้างก็คือ
Badish. Gibbs.
ไม่ใช่เซิร์ฟหลัก
Gibbs, Tombra.
มันก็เลยจะไม่มีแจ้งเตือนให้นะคะ เพราะฉะนั้น
Oh, it's a dib.
EP นี้ของเราก็คือสำเร็จแล้ว ตอนนี้เรามีเงินอยู่ เงินทั้งหมดที่เราได้มาก็คือ1ล้านแล้วนะคะ แต่ว่าเงินเก็บที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือ
Makosa.
950,000 แล้วก็ EP หน้าจะไปเป็น challenge อื่นแล้ว เพราะว่า EP นี้ก็คือจบบริบูรณ์แล้วเรียบร้อย น้องๆก็ยังเป็นเด็กอยู่ EP หน้าอาจจะให้น้องโตแล้วก็ให้น้องไปเล่นเป็น challenge อื่นแทนนะคะ เพราะว่าน้องโตแล้วน้องน่าจะแบบน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะให้ คุณยายมานอนเลย แล้วก็ รอคุณชาวี คุณชาวีทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้คุณชาวีไปนอน นี่ โอเค แล้วก็ EP นี้จบแล้ว ซีรีส์นี้จบแล้ว ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ซีรีส์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ